โอ้รถเวที รถเวทีหมอลำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์นะครับพี่น้อง บ่แม่นค่าละติพี่น้องไปเบิ่งดู <laughs> ผู้ใดขับพอจะอุดตัวครับ รถค่าแต่เพิ่นสิเอารถเวทีมา จอดไว้ข้างสำนักงานทั้งพี่ นะครับหรือสิเตรียมลงเวที แล้วบ่หรือจังใดซั่นน่ะเอ้าค่าอีหลี ได้ยินแต่เสียง บึ้นๆอยู่ บ่แม่นค่าละตินั่น <coughs> โอ้ตัดหญ้าออกแล้วแปลนเตือดเลย มองจอดรถ โอ้ โอ้ยขี้ตมตัวนี้ ขี้ตมขี้ตม ไปเบิ่งรถค่า เพิ่นสิถอยลงบ่คือจังได สิถอยลงบ่หรือจังไดนี่ สิถอยลงไปเดินบ่ โอ้ โอ้ยลมแล้ว เดินมองสิทำการเปิดวงพี่น้องครับมองนี่
เอาขาตั้งกันนั่นเลยครับ
เพิ่นสิเอาเข้านี่บ่
ว่าเดี๋ยว
โอ้
มันหาจังหวะ
เอาเข้านำกันทั้งสองคัน ไปจอดเฮียงกัน นึกว่ามันนั่น เสียงรถผู้ใดได้ยินแต่เสียงบึ้นๆอยู่พี่น้อง โอ้ สิบ่ได้รถมาดึงติมันก็ฟรีแล้ว ค่าแล้วพี่น้องค่าแล้วฟรีแล้ว <laughs> ยากรถไถบ่ใหญ่ตายแล้วเนาะว่าไดเนาะ เสียวเขาไปจอดน้ำกันอยู่บนว่าสันอยู่หน้าเอาพุ่นอะอยู่หน้าอาสมจันร้อยพุ่น ฝนว่าจะตกเช้าเมื่อเช้านี่เนาะ มันก็เลย มันก็เลยจืน นะครับมันก็เลยซุ่มเลยหยังเนี่ยนะครับรถก็เลย <coughs> ว่าแต่ลงดินแน่ฟรีเราได้ มันจม ถอยก็ถอยบ่ไปบัดนี้ อืม เสียวเขาไปจอดน้ำกันว่าซั่น <laughs> มันไหลลงที่พอเลยจังไหน
หมื่นมันหมื่นหมื่นนะเสือ
โอ้มันเมิน
ไปลงเลยแล้วตั้งใจถอยลงแต่มันหมื่น
โอ้ครับ ตั้งใจสิถอยลงว่าซั่นแต่ว่ามันเมินไปเลย
ไปถอยไหม
อืม
ต้องไปมันไหล อยู่ได้บ่ว่าบ่ได้เดียวเนาะ
มัน มันฟรีหัวหญ้า มันฟรีขี้ดิน ขี้ดินทั้งหน้า
ไปก็บ่ได้
เดินหน้าก็บ่ได้ถอยหลังก็บ่ได้ คันขึ้นบ่ได้ก็มีทางเดียวรถไถสม <laughs> เสร็จแล้วรถไถบ่ใหญ่ตายแพนด้า แพนด้ามานี่มาเร็วๆแพนด้า รถข้าได้นี่มานี่เร็วๆแพนด้า อ่าคนหล่อคนหล่อแพนด้าคนหล่อมาแล้วหืมหืมไปไหนมาอย่าเข้าไปใกล้รถนะหืม อย่าเข้าไปใกล้รถนะลูก ไม่ต้องเข้าไปใกล้รถนะแพนด้า เฮ้ย บอกว่าจะเข้าไป มาพี่มาพี่เร็วๆรถพันสี รถพันสีเหยียบได้ไหมแม่แพนด้า มาพี่เร็วๆ สิบ่ได้รถมาดึงสติบาทนี่ ไถสม คือว่านั้นรถหกล้อเนาะมันคันใหญ่ แพนด้าไหมแม่แพนด้าแพนด้า มาพี่มาพี่แพนด้าแล้ว โอ้โหมันบ่ยานเลยออกแพนด้า โอ้บ่ไปเลย ฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
ว่าเอาเอาของลงเลยอัดว่าเอาของลงเบากว่านี่รถแล่นออกเลยนี่ ง่ายกว่า เอาของลงรถไม่รถแล่นผ่านดอก ไม่ได้ดอกเอาของลงรถมันเบากว่านี่
อืม
รถหนักแล้ว
เอาของลงให้มันเบา ของลงมันเบาจังสิโยกไปได้ว่าซั่นพอแล้วบ่
ของลงเนี่ยรถนี้รถ
เอาของลงที่จะตั้งเวที จะได้ขนของลงมานะ เอา ดับเครื่องก่อนถ้างั้นเอาของลง <laughs> ค่าแล้วค่าแล้ว ของลงมันเบาหรอก็มันก็สิขึ้นง่าย
เดี๋ยวฝนตกอีก
ฝนตกก็สิจมลงไปเยกว่าซั่น อืม ว่าเสียเสียเอาโค้งเวทีลงมาตั้งนะครับกำลังเตรียมการอยู่ตอนนี้ สิตั้งเวทีเครื่องเสียง แต่ว่ารถผัด มาติดลมก่อนก็เลย เอาขนลงซะก่อน ทีมงานกำลังสิขนลง นะครับ ขนลงให้มันเบามันจังสิได้เอา พูน <laughs> แพนด้าอืมบักแพนด้า ไปไปเบิ่งดูพูนไปเบิ่งดู <laughs> อ้าวอีพอลมแล้วทั้งนั้น <laughs> อาดมา มีแต่เหล็กเนาะมันก็เลยหนัก เออ ไล่คูบยางอีกล้มอีกซะละผู้นั้นก็ดี <laughs> เอาขนของลงซะก่อนจังสิขึ้นได้ว่าสันพ่อแล้วว่า นี่แหละครับสถานที่ที่เราจะทำการเปิดวงเปิดฤดูกาลนะครับแต่ว่าตอนนี้มันซุ่มไปด้วยน้ำอีกเป็นเดือนพลาพี่น้องเพื่อจะได้เปิดวงก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับนี่คือสถานที่ที่เราจะเปิดวงเปิดฤดูกาลประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้านะครับหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ ลดค่าพี่น้องมาเนี่ยอ้าวเดี๋ยวขนของลงจังเอาเขาไปได้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตบาทครับพี่น้องเอาซ้ำในก่อนเด้อนะครับสวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะครับ นะครับอ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ